สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับพาพี่น้องมาดูแปลงนาป้าสะอิ่งนะครับ อยู่ที่จังอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ <laughs> วันนี้ครับเกี่ยวแล้วครับ อ่าเราจะมานะฮะสัมภาษณ์นะครับ อ่าป้าสะอิ่ง อ่า
สระบุรีจ้ะ
อำเภอสัน
ชัยนาทจ้ะ
อ่า
ค่ะ วันนี้เกี่ยวแปลงกี่ไร่คะวันเนี้ย
สิบหกไร่จ้ะ
สิบหกไร่
สิบหกไร่
หมดเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
นี่นี่ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดสาม
อ่าปกติแล้วสิบหกไร่เราเคยได้กี่ตันครับ
เต็มที่สิบสองเกียนเคมี
อ๋อใช้เคมีได้สิบสองเกียน
ประมาณสิบแปดลูกหรือยี่สิบลูกอยู่ใส่ปุ๋ย
เลอโอ้คราวนี้ประหยัดกว่าเดิม
ประหยัดเยอะจ้ะ
อ๋อประหยัดเยอะ อ่าแล้วรู้สึกว่าข้าวได้เยอะกว่าเดิมไหม
มองในสายตาคิดว่ามันได้ดีนะ
มองแล้ว ได้ดีครับครับครับ
เพราะเคมีมันเป็นทั้งใบขาวทั้งเป็นทั้ง สารพัดโรคเลยอะ
โอ้ครับครับครับ
ใบขาวหนอนกอเพลี้ยกระโดดต้นไม้นี่มันแกร่งอะเนี่ย
อ๋อ นะ
แกร่งจัง
แข็งเลยต้นไม่ล้มเนาะ
ไม่ล้มซะด้วย
ไม่ล้มต้นแข็งด้วย
ต้นแข็ง
อันนี้ใช้แค่กิ่งทองใบหยกอย่างเดียว
กิ่งทองใบหยกอย่างเดียว
อ่าครับโอ้โหนี่ครับเห็นไหมครับพี่น้องครับ อ่าตอนนี้ได้กี่อุ้มแล้วเนี่ย
ได้ไปอุ้มแล้วสี่รอบ
อ่า
นาห้าไร่อ่า
อ่าอะไร
สี่รอบได้ไปอุ้มพูนละ
โอ้ครับครับครับ อันนี้คือ อ่าข้าวไหลดีเนาะ
หลายที่จ้ะ
เม็ดเม็ดไหลดีมากเลย ตามที่ดูเขาเกี่ยวเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่า นั่นครับพี่น้องครับ โน่นครับเกี่ยวอยู่ไกลๆนะ รู้สึกว่าได้ข้าวดีครับ เม็ดเม็ดเต่งเม็ดเยอะเลยครับ อันนี้เขาไปใส่รถรถนี้ไปแล้วเหรอ ใส่ใส่มาอุ้มหนึ่งแล้วโอ้ครับครับเดี๋ยวไปดูกันเม็ดว่างามแค่ไหน หกไร่เนี่ยนะ ใช้ใบหยกหวานเนี่ยทั้งหมดยี่สิบห้าลูกแล้วก็ยูเรียเฮ้ยไม่ใช่ยูเรียสิ เพราะว่ายูเรียหาไม่ได้เอาแค่เคมีสูตรยี่สิบอะไรเนี่ยนะ สามสามศพ นะรวมแล้วก็คือ อ่ายี่สิบห้าบวกสามเป็นยี่สิบแปด ต้นทุนกระสอบหนึ่งสามร้อยกว่าบาทเอง ต้นทุนประมาณไม่ถึงไม่ถึงสองสามหมื่นอ่ะประมาณสองหมื่น ต้นทุนนะ กิ่งทองด้วย โอ้โหได้เนี่ยเท่าที่เรามองเห็นไปแล้วสิบสอง ไปแล้วสิบสองตันละสิบสองตันแล้วสี่อุ้มเนี่ยสิบสองตันแล้ว ยังเหลือที่กำลังเกี่ยวอีก <laughs> เอออีกตันกว่าสิบสองตันกว่าก็คือสิบสี่สิบห้า ประมาณ ประมาณสิบสี่สิบห้าตัน เลอ น่าจะได้สองตันนั่นนะคนเกี่ยวรู้เลยนะ อ่าประสบการณ์แล้วเม็ดเม็ดข้าวเป็นไงบ้างพี่เห็นเห็น
สวยสวยครับสวย
สวย
ดูได้เลยครับ
น้ำหนักได้เลย
สีสวยสีเม็ดมันใสดีครับ
สีเม็ดมันใส
ครับไปดูได้เลย
เลอะอ่าแต่ผมผมดูไม่เป็น <laughs> พี่
เม็ดใสดีเดี๋ยว
มันมันเป็นยังไงพี่ เออคนต้องคนเกี่ยวนี่จึงถึงจะรู้ผมผมดูไม่เป็น เม็ดใส เม็ดใสคือว่ามัน มันยังไงพี่ ฮะ มันเต็มโพงอ๋อ เลอ นี่ครับต้องผู้เชี่ยวชาญคือพี่คนที่เขา ที่เขาเอ่อรถเกี่ยวนะครับ เขาจะอ่าตอบเราได้ว่า มันดียังไงอ่าเม็ดนะครับ เขาจะเอามาให้เราดู มันเต็มโพงว่างั้นเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ <laughs> เอาเต็มเม็ดเต็มโพงนะครับ โน่นยังเหลืออีกนะเขาบอกว่าได้แล้วสองตันข้างในข้างที่เหลือเนี่ยประมาณสองตันเขาบอก ได้แน่นอนสองตันที่เหลือ เห็นไหมครับนั่นเขาไปควัดมาให้ดูแล้ว เนี่ย เขาไปควักมาให้ดู เออ เออเขาก็หยิบมาให้เราดู เป็นไงพี่ เออมัน เขาดูยังไงพี่ เม็ดมันใส โอ้เม็ดมันใส โอ้เม็ดมันใสนี่มันเป็นอย่างนี้ อ๋อแล้วมันจะได้ราคาดีหรือไง อ๋อได้ราคาดี น้ำหนักดีราคาดีอ๋อ นี่ครับ ผู้เชี่ยวชาญคือผู้ที่ เขาเกี่ยวข้าวเป็นอาชีพเขาดูออกเลยครับพี่น้องครับนี่ครับยังเหลืออีก ยังเหลืออีกครับพี่น้องยังเหลืออีก เหลืออีกสองตัน นะครับสองตันกว่า ก็เท่ากับประมาณสิบห้าหรือสิบหกตัน ได้แน่นอนครับพี่น้องครับ เกินเป้าแล้วครับพี่น้องเกินเป้าแล้วโอ้โหสุดยอด